ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวความเฮี้ยนของคอนโดย่านเมืองทองกันไหมครับ บางคนเคยพบ บางคนไม่เคย บางว่าอยู่ที่เกตห้องพัก แต่สำหรับเรื่องราวของผมนี่เจอเต็มๆเลยครับ มันเป็นช่วงสมัยเข้ามาทำงานในกรุงเทพแรกๆเมื่อปีก่อน ผมกับเพื่อนนามว่าไอ้เข้ม ซึ่งเป็นเด็กต่างจังหวัด มีพี่รู้จักกันให้เช่าห้องในราคาถูก ไอ้พวกผมก็รู้แล้วว่าคอนโดย่านนี้ขึ้นชื่อเรื่องผีมากแค่ไหน เนื่องจากมีข่าวการตายทั้งกระโดดตึกเอง จะเป็นชาวไทย ชาวต่างชาติ หรือจะเป็นเด็กที่พลัดร่วงลงมาตกตึกเป็นประจำ แถมตอนมาอยู่ผมก็ได้ตึกสีด้วยสิ หนึ่งปีก่อนพี่ชายชาติ พี่ที่รู้จักกันตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัด ยกห้องให้ผมกับไอ้เข้ม ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในกรุงเทพ ค่าเช่าก็แสนจะถูกเพียงหลักร้อย จริงๆถือว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟมากกว่าครับ พวกผมย้ายมาอยู่ในเดือนแรกไม่มีอะไร นอกจากประสบการณ์เจอลิฟต์เปิดปิดเอง แถมบางครั้งมันยังพาพวกผมไปทัวร์ชั้นอื่นเองตามใจชอบ แต่ก็พากลับมาคืนชั้นที่อยู่อาศัย จนเริ่มเข้าสู่เดือนที่สอง ทุกครั้ง หลังกลับมาจากทำงานประมาณสี่ทุ่ม ในลิฟต์ที่ขึ้นก็รู้สึกว่าไม่ได้มีแค่ผมกับไอ้เข้ม ทุกครั้งที่ยืนอยู่นั้น ต้องคอยหันไปมองข้างหลังเป็นประจำ เมื่อห่างตามักเห็นมันมีอีกคนยืนอยู่ด้วย แต่ปรากฏว่า หันไปกี่รอบก็ไม่เคยพบเสียสักรอบ การพบสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้นภายในลิฟต์นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่อจากนี้ไปก็ว่าได้ คืนหนึ่งขณะที่ผมนอนหลับอยู่นั้น ได้ยินเสียงน้ำไหลจากห้องน้ำ ไอ้เข้มเพื่อนผมโคตรนอนหลับลึกเลย ไม่แม้แต่จะขยับตัว ผมจึงต้องลุกออกจากเตียง เดินไปดูห้องน้ำซึ่งอยู่ใกล้ทางเข้าออกของห้อง ปรากฏว่าก๊อกน้ำเปิดอยู่จริง แต่ใครเปิดไว้ล่ะเพราะตกลงกันแล้ว หากเปิดใส่ถังสำรองไว้ต้องอย่าลืมปิด ที่สำคัญคือ หากเปิดเอาไว้จริงๆแล้วก็น่าจะได้ยินเสียงน้ำไหลเป็นประจำต่อเนื่องนี่ แต่นิ่งๆสงบมาจนถึงตีหนึ่งถึงได้มีเสียง ผมเดินเข้าไปปิดด้วยความรู้สึกหงุดหงิดใจเล็กๆ ด้วยต้องประหยัดเงินค่าใช้จ่าย แม้ว่าจะหารกัน แต่การประหยัดยังคงเป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน ขณะเดินหมุนตัวออกมา ห่างตาผมเห็นบางสิ่งบางอย่างในกระจกห้องน้ำระหว่างทางเดิน ผมรู้ว่าเป็นร่างที่ยืนเลย แต่พยายามที่จะไม่หวนกลับไปมอง จึงตัดสินใจเดินออกจากห้องน้ำ แต่แล้วอยู่ๆประตูห้องซึ่งเป็นประตูไม้บ้านสีน้ำตาล ได้เกิดเสียงเหมือนกับมีใครเคาะหนึ่งที ไอ้ผมก็สงสัย ด้วยในตึกไม่มีใครที่ผมรู้จัก พอเพิ่งเข้ามาอยู่ได้เดือนกว่า พอหันหลังจะกลับไปยังเตียงนอน เสียงก็เกิดขึ้นอีกหนึ่งเคราะห์ เหมือนกับเสียงเอาเล็บลากกับประตูไม้ ผมยืนจ้องอยู่แบบนั้น แล้วมันก็นิ่งไป ก่อนเป็นการเคาะรัวๆดังจนต้องรีบถอยขามากระโดดขึ้นเตียงแล้วก็คุมโปงด้วยความตกใจ ซึ่งดูเหมือนว่าเสียงเคาะประตูห้องมันจะมีแค่ผมที่ได้ยินคนเดียว ส่วนไอ้เข้มนั้นก็ยังคงนอนหลับสบายอยู่เลย ความรู้สึกไม่ดีเริ่มเข้ามาแทนที่ความไว้วางใจในสถานที่ อย่างที่บอก ผมรู้ว่ามีประวัติตามชั้นตามอาคาร ชั้นของผมก็มี ห้องถัดไปกระโดดตึกลงไปเสียชีวิต ห้องริมมีคนผูกคอตายแล้วก็เกิดการฆาตกรรม แต่ผมคิดเพียงว่าหากอยู่ใครอยู่มันคงอยู่ร่วมกันได้ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ดูท่าคุณผีทั้งหลายจะไม่อยากแยกกันอยู่ ถึงได้รบกวนร้ารานคนอื่นแบบนี้ วันต่อมาผมคุยเรื่องนี้ให้กับไอ้เข้มได้ฟัง มันบอกว่าผมฝันผีไม่มีอยู่จริงไม่อย่างนั้นมันคงได้เห็นไปแล้ว ผมเถียงกับมันตั้งแต่ลงลิฟต์ยันขึ้นรถเมล์ถึงที่ทำงาน จนต้องยอมไปแต่โดยดีไม่เช่นนั้นก็คงไม่จบ แถมมันยังบอกว่าให้ผมนอนไวๆพักผ่อนเยอะๆอีกด้วย กลัวว่าผมจะกลัวจนขี้ขึ้นสมองละมั้ง ตอนนั้นสิ่งเดียวที่ผมทำได้คือรอให้วิญญาณหรือว่าผีปรากฏตัวต่อหน้าเข้มมันสักครั้ง มันจะได้เลิกหาว่าผมคิดไปเองหรือว่าใกล้เป็นบ้าสักที แต่ไม่พ้นหนึ่งสัปดาห์ไอ้เข้มเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดไม่ต่างจากผม ครั้งนี้ผมกับมันรับรู้พร้อมเพรียงกัน จากเสียงใต้เตียง และด้วยมันเป็นเตียงโครงไม้ จึงได้ยินเสียงอย่างชัดเจนทั้งเสียงคล้ายกับคนเอานิ้วดีดไปดีดมาเสียงเอาเล็บคูดไปคูดมา เหมือนฝ่ามือถูกับแผ่นไม้ พวกผมที่นอนบนเตียงนั้น หันเพียงศีรษะเพื่อสบตากัน มือสองข้างจับผ้าห่มขึ้นมาจนปิดจมูก พยักหน้าพร้อมกันเมื่อต่างคนต่างเข้าใจความคิดของกันและกันอย่างดี หน้าที่มองไปยังปลายเตียง เริ่มเห็นเงาดำยืนอยู่ ตอนแรกคิดว่าเป็นแสงไฟจากข้างนอก แต่มันเริ่มดำชัดขึ้นเรื่อยๆเป็นเงาของผู้หญิง ท่าทางตั้งตรงแบบนั้นคงมองมาที่พวกผมแน่ๆ แต่แล้วอยู่ๆร่างนั้นค่อยๆหันข้างไปทางหน้าต่าง ทางที่ลมไม่มีปิดหน้าต่างแล้วแท้ๆแต่เหตุใดผ้าม่านถึงได้พัดปลิวไสว ทันใดนั้น ร่างปริศนาได้วิ่งไปทางหน้าต่าง ผมเห็นท่าทางผู้หญิงคนนั้นพร้อมกับการกระโดดทะลุกระจกออกไปอย่างชัดเจนเลยครับ ไอ้เข้มกับผมรีบลุกออกมาจากเตียงมายังหน้าต่างบานยาวทันที เนื่องจากมันติดกับระเบียงพอเปิดไปก็เป็นระเบียงนั่งเล่นแล้ว พวกผมเปิดไฟกันทั่วห้องแม้แต่ห้องน้ำ ด้วยจิตหวั่นสติเกือบหลุด อดไม่ได้ที่จะ หายใจแรงตามการเต้นของหัวใจ ที่มันดังโครมครามแทบจะพุ่งออกมาแล้วครับ ผมหันไปถามเข้มว่าวิญญาณกระโดดตึกใช่ไหม มันไม่พูดแต่ตอบผ่านการพยักหน้า พร้อมกับกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ เวลานั้นหน้ามันซีดเป็นไก่ต้ม ผมจึงไม่ต้องอธิบายอะไรอีกแล้ว สรุปว่าคืนนั้นทั้งคืนไม่ได้นอนหลับสนิทด้วยกันทั้งคู่ และต้องเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืนยังไม่สนว่าค่าไฟจะขึ้นหรือไม่ วันรุ่งขึ้นผมตัดสินใจโทรไปหาพี่ชายชาติ ถามว่าในห้องนั้น เคยเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีหรือไม่ เขาบอกว่าในห้องไม่มี หรืออาจจะมีก่อนหน้าเขาก็ไม่รู้ พอซื้อต่อมาอีกทีเมื่อห้าปีก่อน ตอนอยู่กับแฟนก็ไม่เจออะไร สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ผมได้ยินแบบนั้นจึงเงียบไม่นึกอยากถามอะไรต่อเพราะการเจอผีหรือว่าวิญญาณไม่ใช่ว่าจะสามารถมองเห็นกันได้ทุกคนครับ ช่วงเย็นวันถัดมา ผมกับไอ้เข้มกลับมาจากทำงาน เวลานั้นประมาณสองทุ่มเศษเห็นจะได้ ผมก็มาถึงคอนโดห้องพัก ปรากฏว่าลิฟต์เสีย ซ่อมก่อนหน้านี้หนึ่งชั่วโมงเสียได้ เมื่อขี้เกียจรอเราจึงใช้วิธีการเดินขึ้นบันไดฉุกเฉินที่ทางตึกเปิดไว้ให้ใช้ ในกรณีลิฟต์ปิดปรับปรุง หลายสายตามองมาอย่างพวกผมประหนึ่งกับตั้งคำถามว่า จะเดินขึ้นจริงๆหรอ มันเป็นสีหน้าที่มาพร้อมกับความหวาดหวั่นแล้วก็กลัวนิดๆนาทีนั้นผมไม่รู้ว่าเรื่องราวของบันไดมันมีความเป็นมาอย่างไร ทำไมทุกคนต่างมองมาแบบนั้น คิดแต่เพียงพวกเขาอาจจะมองว่า จะเดินขึ้นจริงๆหรอ คอนโดหลายชั้นขนาดนี้ ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ ชวนให้เข้มเดินขึ้นบันไดอย่างใจเย็นเพราะกลับมาจากทำงานก็เหนื่อยมากแล้ว แถมยังมีลมเย็นๆพัดลอดหน้าต่างมาระหว่างการเดินขึ้นบันไดตลอดด้วย ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งมองเห็นวิวทิวทัศน์ในเมืองยามค่ำคืน ผมจึงพูดไปว่าเฮ้ยไอ้เข้ม ได้ที่สูบบุหรี่ใหม่แล้วว่ะปกติผมกับไอ้เข้มจะสูบบุหรี่กันริมระเบียงห้องนอน ถ้าได้สูบบริเวณบันไดที่ไม่มีคนใช้ก็คงจะดี ถามว่าผมรู้ได้ยังไงเหรอครับก็ดูจากค่าฝุ่นสกปรก มันก็น่าจะไม่มีใครมาใช้นะครับ ขณะเดินขึ้นไปยังชั้นที่พัก ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินสวนทางลงมา ผมเผ้าของเธอ ยาวจนปิดหน้าปิดตา เหมือนกับคนไม่ได้หวีไม่ได้ใส่ใจตัวเอง แต่หน้าตาเนี่ยไม่แย่เลยนะครับผมกับไอ้เข้มแอบมองเล็กน้อย ก่อนจะหันมายิ้มให้กันอย่างรู้เชิงชาย แต่ไม่คิดว่าจะตะโกนแซวอะไร ทว่าพอเดินไปอีกก็เจอเธอคนนั้นเดินลงมาอีกแล้ว เอาละวะ ทีนี้พวกผม รับรู้ถึงความไม่ชอบมาพากลแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่คนคนเดียวจะเดินสวนเราทุกครั้งที่เดินขึ้นไป พอเธอต้องเดินลงชั้นล่างแล้วจะมาปรากฏตัวให้ผมกับไอ้เข้มเห็นได้อย่างไรกัน พวกผมตัดสินใจหยุดฝีเท้าไม่ก้าวเดินต่อไป ปรากฏว่าหญิงสาวผู้นั้นได้หายไปแล้ว ไม่ได้เดินลงมาด้วย พวกผมสองคน ระบายความอัดอั้นผ่านลมหายใจ แล้วก็เสียงเฮ่อทันที เจอผีจะให้ทำอย่างไรได้ นอกจากนิ่งให้มากที่สุด แต่ขณะหายใจหายคออยู่นั้น พวกผมนั้นหันหน้ากลับไปมองข้างหลังพอดิบพอดี ปรากฏว่า ผีตัวดังกล่าวมายืนอยู่ข้างหลังแล้ว แถมสภาพใบหน้าไม่เหลือเค้าโครงความสวยไว้สักนิด ดวงตาปนแดง มองพวกผมด้วยรอยยิ้มแสยะ วินาทีนั้น ผมกับไอ้เข้มสับเท้าอย่างรวดเร็ว วิ่งขึ้นไปถึงห้องพัก ยังไม่แวะซ้ายขวา พอมาถึงหน้าห้อง ปรากฏว่าการไขกุญแจกลับยากเย็นเสียได้ ไฟตามทางเดินกระพริบถี่พร้อมกับดับไปเรื่อยๆ ตามฝีเท้าปริศนาที่กำลังก้าวเดินเข้ามาใกล้พวกผม แต่ก็ไม่เห็นตัวตน ฝีเท้าสลับกับเสียงไฟที่ดับทีละดวง ทำให้พวกผมนั้นขาแข็งขยับไปไหนไม่ได้ ลูกกุญแจก็ค้างคาลูกบิดอยู่แบบนั้น และเมื่อไฟดวงสุดท้ายตรงหน้าได้ดับลง ทางชั้นก็ปิดตามเลยครับ เสียงหายใจของผมกับไอ้เข้มหอบแรงอย่างมาก ท่ามกลางความมืดมิด พวกเราได้ยินเสียงกันและกันชัด ด้วยจับมือกันไว้ไม่หนีหายไปไหน กลัวว่าอีกฝ่ายจะทิ้งให้เผชิญกับเรื่องราวตามลำพัง และอยู่ๆ ไฟภายในชั้นก็ติดขึ้นหนึ่งดวง พร้อมกับภาพผู้หญิงก่อนหน้ากำลังตั้งวงแขน โชว์ลีลาร่ายรำท่ามกลางแสงไฟสว่างไสวเพียงจุดเดียว การรำนั้นดูงดงามอ่อนช้อยก็จริง แต่มันเป็นภาพการแสดงจากผี ผมจึงไม่คิดว่า ภาพการร่ายรำตรงหน้า มันจะแสนปรีดาเสียเท่าไหร่ ถูกจังหวะการรำ สายตาคู่นั้นมองมาทางพวกผมไปด้วย ร่างกายเอียงเหมือนกับคนไร้กระดูก พวกผมตะโกนลั่นด้วยความตกใจ พร้อมกับวิ่งทุบประตูห้องของแต่ละห้องด้วยความกลัว ไม่ได้สนใจแล้วว่า ใครจะว่าอะไรผมกับไอ้เข้ม ผมไล่ทุบห้องแต่ละชั้นด้วยเสียงขอความช่วยเหลือ ในขณะเดียวกัน พี่สาวยังค่อยๆก้าวเท้าเข้ามาใกล้ๆ จนสุดมุมทางเดิน ผมทั้งสองคนเข่าอ่อน จนต้องนั่งลงไปกองกับพื้น พร้อมกับยกมือไหว้ให้เลิกยุ่งวุ่นวาย ทำให้สยองจิตใจสักที นาทีที่ผมเอาแต่ร้องขอ เราก็ถูกคนคนหนึ่งเรียกสติ เป็นชายวัยประมาณห้าสิบปีเห็นจะได้ เขาคนนั้นเดินเข้ามาหา บอกว่าพวกผมตะโกนโหวกเวกโวยวาย เสียงดังรบกวนห้องอื่น ผมจึงพูดว่า ผมเจอดีเข้าแล้ว เห็นผีผู้หญิงมายืนรำโชว์ แกก็เลยบอกว่า แกก็เลยบอกว่า เป็นเรื่องปกติธรรมดา คนเคยเจอบ่อยแล้ว เมื่อเจอเข้าให้ทำเป็นไม่เห็น เดี๋ยวมันก็ชินเอง โถโถโถ ลุงพูดนะมันง่ายแต่การกระทำมันโคตรยากเลยผมอยากจะพูดกับลุงไปแบบนั้นแต่เมื่อท่านมีน้ำใจมาช่วยผม ผมจึงไม่กล้าที่จะเสียมารยาทไป ผมกับไอ้เข้มเดินกลับมาหน้าห้องบอกว่ากุญแจไขไม่ได้ ลุงเขาจึงอาสาช่วยไขให้ ซึ่งก็เป็นตามที่คาดเอาไว้ไขไปทีเดียวห้องเปิดออกเลยครับ ผมเลยยิ่งเข้าใจแล้วว่าเมื่อครู่นี้คงเป็นผีทำให้ไม่สามารถเปิดประตูได้ ลุงยิ้มให้ผมพร้อมกับคืนกุญแจ ก่อนไปหยุดอยู่หน้าห้องหนึ่งซึ่งอยู่ถัดจากห้องตรงข้ามของผมไปถึงสามห้อง แกหันมายิ้ม ก่อนเดินทะลุประตูเข้าไป เรียกได้ว่าเจอผีซ้ำผีซ้อน แยกไม่ออกเลยว่าใครคนใครเป็นผี ไอ้เข้มหนีเข้าห้องก่อนเลยผมจึงรีบวิ่งตามไปด้วยความเร็วพร้อมกับล็อกประตูห้องเอาไว้ วินาทีพากันกลับมานั่งลงบนเตียง เพราะผมคิดว่าอยู่แบบนี้ต่อไปคงไม่ไหวแน่ๆอย่างน้อยก็เรื่องสุขภาพจิตและจะตามมาด้วยปัญหาสุขภาพเป็นแน่ ร่างกายอยากจะพักผ่อนแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถที่จะนอนหลับได้ ผมตัดสินใจโทรไปหาพี่ชายของชาติเรื่องขอคืนห้องในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากไม่สามารถทนอยู่ต่อไปได้อีกแล้ว และอยากให้เขามองหาที่พักที่ไม่มีเบื้องลึกเบื้องหลังให้ ซึ่งอาจเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน พี่ชายของชาติจึงเห็นใจ พร้อมกับอาสาจะหาที่อยู่ใหม่ให้ แต่ค่าเช่าจะสูงขึ้นแน่นอนเพราะไม่ใช่ห้องที่พี่แกซื้อไว้ แต่ถึงอย่างนั้นคืนนี้ผมคงไม่ยอมเสียค่าห้องคืนละสองสามร้อยแน่เพราะมันสามารถเป็นค่ากับข้าวได้ทั้งอาทิตย์เชียว ท้ายที่สุดผมกับไอ้เข้มจึงพากันเก็บของเพื่อเตรียมตัวออกพรุ่งนี้เช้าแทนคืนนี้ก็กัดฟันนอนนอนเอาแรงให้เต็มที่ ผมกับไอ้เข้มนอนอยู่บนเตียง มองฝ้าเพดานด้วยความนอนไม่หลับทางที่อยากหลับลึกเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้จะได้มีแรงทำงานต่อ หรือไม่ก็จะไปเดินหาห้องเช่าราคาถูกแต่แล้วอยู่ๆไอ้เข้ม มันก็พูดเรื่องคิดถึงบ้านขึ้นมา ประเด็นเรื่องทางบ้านเลยถูกหยิบขึ้นมาพูดกันในเวลาร่วมชั่วโมง พอเข้าเรื่องตลกโปกฮาก็ไม่ใช่การคุยของคนสองคนอีกต่อไป เมื่อเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนหนึ่งได้ดังขึ้น ราวกับนั่งฟังมาตั้งแต่ต้น ผมกับไอ้เข้มลุกขึ้นนั่งคว้าผ้าห่มมาไว้กับตัว หลังก็พิงกับหัวเตียงด้วยความสั่นเทา ความวิตกกังวลอีกครั้ง กำลังคืบคลานเข้ามา จะให้ทำใจให้ชินอย่างไรเล่า เจอกันทุกมุมแบบนี้ แถมยังเป็นในห้องอีก นอกห้องก็พอทน แต่เมื่อเจอในห้อง ผมกับไอ้เข้มก็ไม่รู้ว่าจะต้องหนีไปทางไหนแล้ว คาดว่าน่าจะเป็นผีตัวเดียวกันกับที่กระโดดฝ่าระเบียงตึกลงไป เมื่อสิ้นเสียงหัวเราะใต้เตียงเริ่มได้ยินเสียงขูดเล็บ พวกผมกระโจนออกจากเตียงทันที บางสิ่งบางอย่างอยู่ใต้เตียงแน่นอน และตอนนี้มันก็ได้คลานออกมาแล้ว ผมตะโกนบอกว่าพรุ่งนี้จะออกจากห้องแล้ว จะไม่มาอยู่รบกวนอีก คืนนี้ขอสักคืน ให้ผมกับไอ้เข้มได้นอนหลับสบายสักหน่อย เพราะไม่อยากไปเสียค่าห้องหลายร้อย เพื่อนอนได้คืนเดียว ร่างดำๆนั่นเหมือนจะเข้าใจ เอียงคอฟังผม ทว่ายังคงเดินเข้ามาใกล้พวกเราเรื่อยๆ เราจึงตัดสินใจ วิ่งไปเปิดประตูห้อง เราจึงตัดสินใจ วิ่งไปเปิดประตูลูกบิด แต่มันดันเปิดไม่ออกนี่สิ ไฟในห้อง เริ่มเปิดเองปิดเอง เสียงน้ำในห้องน้ำไหล แต่เมื่อเดินไปจะปิด เพราะว่ากลัวค่าน้ำขึ้น ก็ไม่เห็นว่าก๊อกน้ำจะถูกเปิดเอาไว้เลย พวกผมวิ่งออกมายืนอยู่กลางห้องด้วยความลนลานไปไม่ถูก เพราะเงาดำนั่นยังไม่ยอมเลิกราหายไป ซึ่งพอเที่ยงคืนก็เริ่มอีกแล้ว กระโดดออกไปทางระเบียง วนเวียนอยู่แบบนั้น เสียงประตูหน้าห้องเริ่มมีเสียงเคาะ เรียกชื่อผมกับไอ้เข้ม เสียงนั่นคล้ายกับเสียงของพี่ชาติ ผมรู้สึกดีใจมากครับ จะไปเปิดประตู แต่ไอ้เข้มนั้นมันก็คว้ามือผมเอาไว้ก่อน บอกให้ลองโทรศัพท์ เพราะบางทีอาจจะเป็นผีมาป่วนก็ย่อมเป็นได้ ปรากฏว่าพี่ชาติอยู่กับเมียที่บ้าน ผมรีบวางสายทันที มองไปยังประตู ซึ่งตอนนี้เสียงเรียกได้เงียบไปแล้ว ก่อนที่มันจะดังขึ้นมารัวๆ ราวกับคนไม่พอใจ ที่ไม่ยอมเปิดประตูให้มัน ผมกับไอ้เข้มพยายามเปิดไฟทั่วห้อง เปิดทิ้งไว้เสียแบบนั้น พร้อมกับเปิดเสียงเพลงในโทรศัพท์ให้ดัง เพื่อกลบเกลื่อนความกลัวที่เกิดขึ้น แถมข้างห้องก็ไม่เห็นว่าจะมีใครมาบ่นด่า หรืออาจจะเป็นเพราะว่าทั้งชั้นมีผมกับไอ้เข้มอยู่แค่ห้องเดียว และห้องทั้งหมดอาจจะมีแต่ผี พวกเรานั่งกันอยู่บนโซฟา ไม่รู้ว่าเผลอหลับไปตอนไหน พอรู้อีกที คือพี่ชายของชาติ เป็นคนเดินเข้ามาปลุกให้พวกผมตื่นในช่วงเที่ยง นอกจากจะนอนไม่เต็มอิ่ม งานวันนี้ยังขาดโดยไม่ได้ลาอีก พี่ชายชาติเข้ามาหาผม ในมือถือน้ำและอาหารมาให้ ดวงตาและเวทนา พร้อมกับข่าวดีว่ามีห้องเช่า ตรวจสอบแล้วไม่มีเบื้องลึกเบื้องหลังแน่นอน แต่ค่าเช่านั้นเกือบ สองพัน เท่ากับว่าพวกผมแทบจะไม่มีเงินเก็บกันเลยนะ ทั้งผมกับไอ้เข้มโอเค แต่อย่างน้อยมันก็ใกล้กับที่ทำงาน ผมกับไอ้เข้มก็เลยโอเคไป และที่สำคัญไม่ต้องคอยมาหวาดผวาทุกค่ำคืน ถ้าต้องมานั่งคิดว่าจะเจอผีอะไรในเช้าตอนเย็น หรือว่าตอนก่อนนอน ประสาทพวกผมไม่เหลือความเป็นคนแน่ วันย้ายออกไปจากห้อง ผมยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทาง พร้อมกับการกล่าวร่ำลา ขอเข้ามาหากว่าบุกลุกล่วงล้ำ ขณะเดินออกมาจากห้องด้วยจิตใจโปร่งโล่ง ผมก็เห็นว่าพี่ชายชาติทักทายกับลุงคนนั้นตามปกติ แต่แล้วในใจก็ฉุกคิดว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร เนี่ยเมื่อลุงคนนั้นหายตัวเข้าไปในห้อง ผมจึงเออออยู่ด้านหลังพี่แกตามน้ำไปก่อน พยายามเดินชิดติดพี่แกให้มากที่สุด แล้วในจังหวะพ้นโค้งเข้าลิฟต์ ผมกับไอ้เข้มก็ได้หันกลับไปมองลุงอีกครั้ง ลุงแกหันมายิ้มกว้าง จนหน้าสยดสยอง ผมกับไอ้เข้มเลยรีบวิ่งตามพี่ชายชาติเข้าลิฟต์ไป ในใจตอนนี้ หัวใจระส่ำระสายไม่เป็นจังหวะอีกครั้ง ผีจะหลอกพวกผมจนวินาทีสุดท้ายให้ได้เลยใช่ไหม ท้ายที่สุด ผมก็ไม่ได้บอกหรือว่าพูดอะไรให้กับพี่แกได้ฟังครับ บางทีอาจรู้หรือไม่รู้ ผมไม่ได้สนใจอะไรแล้ว เพราะสิ่งเดียวที่ผมสนใจ คือทำอย่างไรก็ได้ ให้ออกไปจากคอนโดย่านนี้ให้ไวที่สุด ผมจะจำไปตลอดชีวิต ว่าคอนโดย่านเมืองทอง เป็นคอนโดต้องห้าม ที่ไม่ว่าใครต่อใคร ก็ไม่ควรเข้าไปพักอาศัย เพราะอาจจะไม่โชคดี และอาจจะปิดฉากชีวิต ด้วยการเป็นศพก็เป็นได้ เพื่อนๆนะครับ เคยมีเรื่องราวสุดสยอง เกี่ยวกับคอนโดย่านเมืองทองกันไหม ถ้ามีเนี่ย ถ้ามีก็อย่าลืมมาแบ่งปันประสบการณ์ความหลอน มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังบ้างนะครับ และสุดท้ายผมก็ต้องบอกไว้เสมอว่า ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่